สวัสดีค่ะ วันนี้มีผ้างานไทยกว้าง 2 เมตรเย็บแล้วมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ราคา 159 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นลายโบราณนะคะ ตัวนี้สีสวยแล้วก็ งานเป็นภาพโบราณหมดเลยนะคะ เป็นลายแบบโบราณเลยค่ะ มีสีนี้นะคะ อันนี้ มีสองหน้านะคะ มีสีด้านนี้ค่ะ นี่สีน้ำตาลนะคะ ค่ะ สีแดงค่ะ สีแดงก็สวย นะคะ สีแดงค่ะ น้ำตาลดำนะคะ ทุกผืนเย็บแล้วนะคะ อันนี้สีดำนะคะ เย็บแล้วผ้าซับน้ำดีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะนุ่งไม่อยู่หรือว่ายังไงนะคะ อันนี้นุ่งสบายแน่นอนคือทุกคนจะมีปัญหามากอันนี้ชมพูนะคะ เรื่องการนุ่งไม่อยู่นุ่งไม่ติดเนี่ย ของเรารับประกันนะคะผ้าไม่ลื่นแน่นอนค่ะ ค่ะชมพูนะคะ อันนี้เขียวน้ำตาลค่ะ เขียวน้ำตาลค่ะ สวยมากค่ะ ดูด้านนี้นะคะ ค่ะ ราคา 159 บาทเท่านั้นค่ะแต่อย่าลืมนะคะ ใครจะดูภาพชัดๆ ทักแม่ค้าได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ